ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด หัวใจ
สายล่า ข่าวหมอลำ สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับทั้งชาวไทยและสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้มาพบกับสายล่า ช่วง ไม่ค่อยดึก <laughs> ไม่ค่อยดึกแต่ว่าวันนี้สายล่า มีข่าวที่เป็นอะไรที่ดีต่อใจ เป็นสิ่งที่ มีคุณค่าทางจิตใจของใครหลายๆคน แม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ วัยอายุ 94 ปี ซึ่งท่าน ก็ มีโรคประจำตัวด้วยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วย แต่ด้วยความรัก ความศรัทธาและเอ็นดูอีหลาลิงน้อยของเรา คือ อยากเห็นอุ๋งอิ๋งสักครั้งอยากได้สัมผัส อยากได้อยู่ใกล้ชิดอยากจับมือน้อง คืออยากเห็นมากก็ได้ บอกลูกๆหลานๆให้พา มาดูหมอลำ คือคุณยายท่านรู้ว่ามีหมอลำคณะนี้และก็รู้ว่าอุ๋งอิ๋งจะมา เพราะยายก็ได้ ดูผ่านทาง โทรทัศน์บ้างโทรศัพท์บ้าง ถึงคุณยายท่านนี้อายุ 94 ปีนะครับ แต่ว่าท่านก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยคือ มีโรคประจำตัว คือความสุขทางกาย สุขทางใจ ลูกหลานก็เลย พามาตามเจตนารมณ์ของคุณยายที่อยากเจออยากสัมผัสอยากอยู่ใกล้ชิด พอดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ยังรอการ check sound อยู่ ยังไม่บนเวทียังไม่ทันเรียบร้อย ก็ ทาง พระเอกต้นและ ยายไลก็ได้ไป ถ่ายคลิปตามกิจวัตรประจำวันก็พอเจอคุณยายท่านนี้ ก็ได้สอบถามได้พูดคุยกัน เป็นปกติของการทำคลิปของยายไลและพระเอกต้น คือไปเจอคุณยายคุณยายอยากเจออยากเห็นน้องอยากจับมือน้อง ก็ทาง พระเอกต้นและ ยายไลก็ อยากจะสานฝันให้คุณอยากจะสานฝันให้คุณยาย ก็เลยได้ไปคุยเรื่องนี้กับอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็ตกลงที่จะมาตอนแรกว่าจะกระโดดหน้าเวที <laughs> จะกระโดดลงมา พอดี ยายไล ลงไปบอกแม่หน่อยก่อนเพราะว่า อุ๋งอิ๋งบอกให้พ่อกรรชัยไปบอกกับแม่หน่อยไปขออนุญาต แม่หน่อยก็อนุญาตมา ก็ได้ออกมาหาคุณยาย ตามเจตนารมณ์ของคุณยายที่อยากเจอ อยากเห็นอยากสัมผัส ภาพแห่งความประทับใจภาพ อีหลาลิงน้อยของเราเข้าไปโอบกอด คุณยาย สายล่าพูดไปก็ยังตื้นตันใจครับ เป็นภาพที่สวยงาม ทุกคนนี่ แห่กันออกมาลุมอยู่ตรงที่คุณยายกับอีหลาน้อยของเราโอบกอดกัน แฟนคลับ FC นี่ ล้อมรอบ ถ่ายรูปเป็นภาพอะไรที่สุดยอด สายล่านี่ น้ำตาซึม ที่เห็นภาพนี้ เป็นอะไรที่ แฟนคลับ FC ของอีหลาลิงน้อยจะไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศนี้บ่อยๆแต่เคยมีแล้ว เคยมีหลายครั้งมาแล้วแต่ว่ามันก็นานนานทีจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับที่มี ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุ90 กว่า มา หาถึงหน้าเวทีถึงหน้าห้าน และได้สมความปรารถนาที่อยากจะเห็นอยากได้วันนี้สายล่ามีภาพบรรยากาศมาให้ดู นิดๆหน่อยๆเอาเป็นพอพิธีหอมปากหอมคอเป็นภาพประกอบครับ ฟังแล้วชมแล้วก็อย่าลืมครับเช่นเคยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สายล่าด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ สิ่งที่สำคัญเลยครับชมคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสายล่าก็ขอขอบพระคุณ ครับ ไปชมภาพบรรยากาศนั้นเดี๋ยวนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
แล้ว อุ๋งอิ๋งมาแล้ว พุ่นนั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ นี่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 
ใช่ละสด
พุ่นพุ่นพุ่น
หายายในยายนั่งพุ่น
พุ่นพุ่นพุ่นใหญ่พุ่นพุ่น
ยายนั่งอยู่นู่น ไปหายายแป๊บหนึ่ง
อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
โอ้ย
แล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
สมใจบอสมใจบอ
นี่อยากจับมือนะครับ อยากจับมือ นะครับ อยากจับมือคุณยาย
มาแล้วครับอีหลามาหายแล้ว
นี่มา
ยายอยากเห็นยายอยากเห็น สมใจแล้วดีใจแล้วบ้านนี้ ดีใจแล้วดีใจแล้วอุ๋งอิ๋งมาหาแล้วยาย
อายุ 93ย่าง94
กระท่อมฟ้า เพราะเสียงสนุเมาดังคือภาพความหลังของเรา อยู่นา ห่างบ้านมาไกลพลัดพรากกันไปหัวใจห่วงหา คือพ่อถอยทางกลางนาคือพ่อสัญญา สนุเมา นา
ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับ
โอ้ยายเราดีใจไรคนน่ะ
นะโอ้นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้ยหลาลงมาพี่น้องหุ่มเลยเพียพี่น้องครับ กล้อง
สารฝันให้คุณยายเด้อคุณยายเด้อ
เออ เอา
สารฝันให้คุณยาย
ยาย
เดี๋ยวให้
ว่ายายนางไกลนะครับ อาจจะไม่เห็นหน้าอีหลา
ต้องให้ทีมกันด้วยไหม
อีหลาออกมาหา นะครับ
โอเคไหมโอเคไหม ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับมา
ขอบคุณคุณยายเด้อ
เอากอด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  โอ้ยดีใจกับยายอีหลามา
แล้ว พอแล้ว